และสำหรับคลิปในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ เอฟ เอ็น Scar ปืนเล็กยาวจู่โจมอเนกประสงค์ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเข้าประจำการให้กับหน่วยปฏิบัติการการรบพิเศษ และได้มีการเข้าประจำการในหลายประเทศ จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งในปืนไรเฟิลที่ดีที่สุดในโลก โดยจะมีศักยภาพเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นด้วยกัน สามารถกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่อง IamSank เพื่อติดตามข่าวสารการไลฟ์สตรีม สามารถมาเล่นด้วยกันในไลฟ์สตรีมได้ตลอดเวลา ส่วนสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันได้ใน Blackhawk Rescue Mission ไฟว์ Fabric National Scar Rifle เอฟ เอ็น Scar หรือในชื่อเต็มคือ Special Force Combat Assault Rifle เป็นปืนเล็กยาวที่แทบจะเรียกได้ว่าปืนเล็กยาวอเนกประสงค์ เนื่องจากสาเหตุที่ว่า เอฟ เอ็น Scar สามารถปรับแต่งตัวปืนให้เหมาะสมกับภารกิจในหลากหลายรูปแบบ และสามารถปรับแต่งตัวปืนให้มีพลังทำลายได้ในเกือบทุกระยะการยิง ยกตัวอย่างเช่น ใช้เป็น Assault Rifle หรือ Battle Rifle อย่าง SCAR L และ SCAR-H และปรับแต่งให้เหมาะสมกับภารกิจซุ่มยิงอย่าง SCAR เอส เอส อาร์ หรือจะปรับให้เป็นอาวุธประจำหน่วยอย่าง SCAR เอช เอ เอ็ม อาร์ ก็ได้เช่นกัน โดย เอฟ เอ็น Scar นั้นจะแบ่งหลักๆเป็น สอง รุ่นใหญ่ๆ ได้แก่ เอฟ เอ็น Scar L ที่มีบทบาทเป็น Assault Rifle ใช้ขนาดกระสุน ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต และ เอฟ เอ็น SCAR-H ที่มีบทบาทเป็น Battle Rifle ใช้ขนาดกระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต และนั่นก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมที่เราเอามาฝากเอามาสรุปกันนะครับผมสำหรับปืน เอฟ เอ็น Scar นั่นเองนะครับแน่นอนว่าที่เราสรุปมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของข้อมูลนะครับถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาค้นคว้าข้อมูลกันได้เลยนะครับผมและสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ Fabric National Scar H กันนั่นเองนะครับผมก็สังเกตได้ว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นในเกมนะครับก็มี SCAR-H และก็ทั้ง Scar L ด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว H ก่อนนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ผม อ่าชื่นชอบมันมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมี damage ที่แรงนะครับแต่ว่าอ่าในทางกลับกันเนี่ยมันก็แลกมาด้วยความที่แรง recoil ที่สูงนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงรีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเสริมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมเกี่ยวกับอ่าความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กันก่อนนะครับผมสำหรับ Assault Rifle กับ Battle Rifle นั่นเองนะครับผมว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับ Assault Rifle นะครับจะสังเกตได้ว่าตัว SCAR-H เนี่ยมันจะใช้คำว่า Assault Rifle นะครับซึ่ง Assault Rifle นะครับผมก็จะเป็นปืนที่ใช้กระสุนขนาดกลางนะครับผมหรือว่ากระสุนขนาดมาตรฐานนาโต้นั่นเองนะครับซึ่งนั่นก็คือกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้ามิลลิเมตรนาโต้นั่นเองนะครับผมส่วนอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่า Battle Rifle นะครับผมก็คือปืนที่ใช้ขนาดกระสุนตั้งแต่ เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรนาโต้ขึ้นไปนั่นเองนะครับก็สังเกตได้ว่า Battle Rifle เนี่ยจะใช้ขนาดกระสุนที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นเท่าที่ผมนึกได้ตอนนี้ก็คงจะเป็น เอฟ เอ แอล นะครับผมประมาณนี้นะครับเอาละหลังจากที่พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับก็อย่างแรกเลยนะครับสำหรับปืนนี้เนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่า damage มันแรงมากๆเลยนะครับผมซึ่งถ้าเราแต่งดีๆเนี่ยมันสามารถ one hit kill ของมอนธรรมดาของแต่ละเมืองเนี่ยได้เลยภายในนัดเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูรูปร่างหน้าตากันก่อนนะครับว่าหน้าตาปืนมันจะเป็นยังไงก็นี่เลยครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นน้องของมันก็คือ SCAR L นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น SCAR-H นะครับสังเกตได้ตรง magazine นะครับผม magazine เนี่ยเขาจะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวตรงลงมาเลยนะครับผมส่วน SCAR L เนี่ยเขาจะเป็นงอๆนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กกว่านั่นเองนะครับกระสุนอยู่ที่ ยี่สิบ นัดนะครับผมบรรจุไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดเป็นกระสุนสำรองนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ stat กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่า stat เริ่มต้นของ SCAR L เนี่ยเอ้ย SCAR-H นะครับมันเป็นอย่างไร เข้าไปดูที่ loadout ได้เลย let's go เอาละครับและสำหรับในตอนนี้นะครับก็มาอยู่ในส่วนของ loadout ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตอนที่เรารีวิว แอล แปดสิบห้า เอ สอง ไปเนี่ยก็คือปืนกระบอกแรกใช่ไหมครับบอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยในการรีวิวนะครับผมจะขอให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นแต่ว่าไม่รู้นะไอ้พวกเวลาที่ผมพูดว่าจะทำให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะนานกว่าเดิมตลอดเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็จะพยายามให้ตัดตัดให้มันสั้นที่สุดก็แล้วกันนะครับมาเริ่มเลยนะครับก็ SCAR-H นะครับอยู่ในคลาส Primary Gun นะครับก็คือเป็นคลาสปืนหลักนั่นเองนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเท่บาดตาบาดใจมากๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสีลายทรายด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้และก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับว่าการจำแนกระหว่าง SCAR-H กับ SCAR-L ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยเรื่อง magazine เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยนะครับก็สำหรับในส่วนของ SCAR-H เนี่ย magazine เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเส้นตรงลงมาเนี่ยเป็นแนวตรงลงมาแบบนี้นะครับผมส่วน SCAR-L นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันจะเล็กลงมานะครับผมแล้วก็ magazine ตัวของเขาเนี่ยมันจะมีความโค้งงอตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเทียบง่ายๆนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีจำแนกอีกหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ขนาดของลำกล้องปืนนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบดูแบบนี้มากกว่านะครับชอบดูในส่วนของ magazine มากกว่าเพราะว่ามันสังเกตง่ายแค่ตาเปล่าก็เห็นแล้ว หลังจากดูในส่วนของกายภาพมาแล้วนะครับมาดูในส่วนต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ SCAR-H นะครับผมการปลดล็อกเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ดาวนะครับผมแล้วก็ราคานะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆก็ก็ถือว่าเยอะมากนะถ้าถ้าสมมุติว่าเริ่มเล่นใหม่เนี่ยแต่ว่าถ้าถามว่ามันแพงมากไหมเนี่ยส่วนตัวเลยบอกว่าไม่ครับก็ราคามันก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับกับ damage ที่มันทำได้นะครับแล้วก็ความสามารถของมันนะครับบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้ซื้อมายังไงก็คุ้มอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะในส่วนของราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ stat ต่างๆด้านบนกันบ้างดีกว่านะครับโดยการเทียบ stat นะครับผมผมก็จะแบ่งเป็นทั้งสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ damage นะครับแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นประสิทธิภาพปืนต่างๆนั่นเองนะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะครับผมมาดูในส่วนของ damage กันก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับ damage ที่ทำได้ต่อส่วนหัวนะครับบอกได้เลยว่ารุนแรงมากๆก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่หน่วยเลยนะครับบอกเลยว่านัดเดียวก็เดี้ยงได้นะครับผมถ้าเลือดมันแบบน้อยเกินไปอะไรแบบนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยมอนที่เราเจอนะครับมอนเนี่ยมันมันเลือดประมาณหนึ่งร้อยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณยิงโดนหัวปุ๊บตายทันทีนะครับผมบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดเอาเรื่องนี่คือจุดเด่นของ SCAR-H เลยนะครับ damage ต่อส่วนตัวนะครับอยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็ยังถือว่าสูงอยู่ดีนะเอาไว้สำหรับเล่นพวกอ่า พี วี พี ได้ด้วยอะไรเงี้ยแค่สองนัดเท่านั้นนะครับก็เกือบตายแล้วอ่ะจริงๆก็ประมาณสามนัดได้เลยครับต่อไปนะครับในส่วนของแขนและขานะครับอันนี้ก็จะเป็น damage เท่ากันนะครับอยู่ที่สี่สิบสามหน่วยนะครับ ดี พี เอส อยู่ที่หกร้อยสิบต่อส่วนตัวนะครับผมอ่ะอันนี้เยอะมากรู้สึกว่าอ่ะถ้าเทียบกับ แอล แปดสิบห้า กระบอกที่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบกว่าๆอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะดูในส่วน damage กันไปแล้วนะครับต่อไปเนี่ยมาดูในส่วนของ stat พื้นฐานต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับอย่างแรกเลยก็คือ velocity นะครับหรือว่าความเร็วปากกระบอกปืนนะครับผมหน่วยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าหน่วยที่เกมนี้เขาใช้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นประมาณฟุตต่อวินาทีหรือไม่ก็ feet ต่อวินาทีประมาณนี้นะครับสำหรับความเร็วปากกระบอกปืนนะครับก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับอันนี้น่าจะเป็นฟุตต่อวินาทีอย่างที่กล่าวไปนะครับระยะการยิงนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด นะครับแล้วก็ค่า ergonomic นะครับอยู่ที่ สามสิบแปด ซึ่งอ่ามันค่อนข้างที่จะต่ำนะแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับไม่ได้ต่ำมากจนถึงขนาด เอ เอ สิบสอง อ่ะ ยี่สิบแปด อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็อ่ะยังพอแต่งที่แบบว่าลดลด ergonomic ลงได้โดยที่มันไม่มีผลกระทบต่อการเคลื่อนที่เรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็แรง recoil นะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปด นั่นเองนะครับน้ำหนักโดยรวมของตัวปืนนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า กรัมนั่นเองนะครับหรือว่า ประมาณ สี่กิโลครึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็น stat ทั้งหมดของปืนกระบอกนี้นะครับสำหรับ SCAR-H นั่นเองนะครับเอาเลยครับและสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็มาสู่สนามยิงปืนของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่นะครับหรือว่าผู้ที่มาดูใหม่เนี่ยสำหรับสนามยิงปืนนี้นะครับก็จะมีจุดประสงค์เอาไว้สำหรับการทดสอบปืนนะครับผมการยิงแล้วก็ระยะยิงต่างๆรวมถึงกระสุนด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็รวมถึงการหาจุดดีจุดเด่นของปืนแต่ละกระบอกนั้นด้วยนะครับผมและสำหรับในตอนนี้นะครับก็มาถึงปืนกระบอกนี้แล้ว SCAR-H นั่นเองนะครับผมมาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับโดยการทดสอบอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ hip fire แต่เป็นการคุมปืนด้วยนะครับแล้วก็จะต่อด้วยการประทับปืนเข้าร่องไหลนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการ control ปืนด้วยนะครับผมมาเริ่มเลย hip fire นี่ไงกระสุนมันก็จะเกาะกลุ่มประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่ผมคุมไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะจำเอาไว้นะครับว่าวงมันจะเป็นประมาณนี้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้การทดสอบแบบเข้าศูนย์เล็ง โอ้ย เรียกได้ว่าคุมยากมากๆสำหรับอ่า vertical นะครับแนวแนวเส้นตรงนั่นเองนะครับผมระยะแรกผ่านไปนะครับผมมาดูระยะที่สองกันบ้างดีกว่านะครับอย่างแรกเลย hip fire หนักแน่นบอกเลยว่าเนี่ยมันมันมันจะออกเฉียงขวาไปนิดนึงนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นแนวตรงขึ้นไปแบบนี้นะครับฉะนั้นเลยเราต้องมาหาจุดแก้เรื่อง recoil นั่นเองนะครับต่อไปลืมโหลดกระสุนอีกแล้วให้ตาย อืม รอบนี้ยังคุมได้อยู่นะครับอ๋อเสียงโวยวายข้างๆนั่นก็อย่าเพิ่งไปสนใจมาละกัน สำหรับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ยังเป็น vertical อยู่ซึ่งมันจะเป็น vertical แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้เรามาทดสอบในแต่ละระยะนั่นเองว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับระยะต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยเริ่มจะไกลออกไปแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะอยู่ในระยะไกลของไรเฟิลแต่ว่าไปอยู่ในส่วนของ sniper มากกว่านั่นเองนะครับผมพูดแล้วงงๆไหม ขนาดผมอัดเองยังงงเลยเนี่ยว่าพูดอะไรบ้างเนี่ยอ่ะเริ่มเลยดีกว่า โอ้โห คุมไม่อยู่ คุมไม่อยู่เลยครับขึ้นไปข้างบนเลยนะอันนี้เนี่ยมันมันออกเป็นกลุ่มๆแหละแต่ว่ามันมันมันไปโผล่นู่นด้วยนะครับอยู่กระสอบทรายด้านหลังนั่นเองนะครับผมสำหรับการทดสอบต่อไปนะครับผมประทับปืน เริ่มเลย ไม่ต้องพูดถึง โอ้ระยะนี้ แทบไม่ต้องพูดอะไรมากบอกได้เลยว่าความแม่นเหลือศูนย์ยิ่งไม่มี scope ไม่มีศูนย์อ่าแม้แต่ศูนย์หยาบบอกเลยว่าความแม่นยำเท่ากับศูนย์ระยะต่อไปครับอันนี้เป็น hip fire อันนี้น่าจะเป็นระยะของ sniper ได้แล้วนะครับผมระยะไกลที่สุดเนี่ยแล้วก็อันนี้ด้วยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังพอยิงได้อยู่แต่อันนี้ยากเลยยังไงก็ยากแน่นอนเริ่มเลย โอเคไม่หวังอะไรแล้ว ไม่หวังอะไรแล้วเหลืออีกการทดสอบอีกอันนึงนะครับแต่กระสุนหมดพอดีงั้นรีตัวละครครับผมหลังจากที่เรารีตัวละครเสร็จนะครับก็มาทำการทดสอบต่อได้เลย ประทับปืนเข้าร่องไหลแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจยิง ไม่ได้ช่วยเลย เดี๋ยวไปดูวงกระสุนหน่อยนะครับ ว่ามันจะหน้าตาเป็นไง ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมผมเห็นอยู่นิดๆนะ เนี่ยมันจะกระจายมากๆเลยครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยปืน Assault Rifle หรือว่า Battle Rifle เนี่ยไม่ควรจะมายิงในระยะแบบนี้อยู่แล้วในแบบ Full Auto นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าปรับเป็น Semi เนี่ยแบบอย่างเงี้ย มันก็พอยิงได้อยู่แหละ เออใช่ไหมมันยิงได้เลยแหละครับ แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เราเราทดสอบแบบว่า Full Steam นะครับผมหรือว่า Full Auto นั่นเองนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งข้อสรุปได้ดังนี้นะครับ คือยิงได้ระยะประมาณกลางๆนะครับ เพราะว่าระยะไกลระยะที่ สาม และระยะที่ สี่ เนี่ยค่อนข้างยิงยากแล้วนะครับ เพราะว่าปืนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ iron sight มาหรือว่าศูนย์หยาบมานั่นเองนะครับ ฉะนั้นเลยเราจะต้องไปติดศูนย์หยาบเอาเอง แล้วก็ แนว vertical นะครับ vertical recoil เขาค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นเลยเราต้องหา grip อะไรสักอย่างหนึ่งมาเพื่อแก้ recoil นั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เพิ่มระยะยิงด้วยนะครับ ให้มันยิงไกลขึ้นนั่นเอง โอเค สาม จุดหลักๆ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแต่งปืนกันได้เลย let's go เอาละครับก็กลับมาสู่หน้า loadout กันอีกแล้วนะครับผมมาแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมา custom ปืนกันนะครับผมก็แนวทางการตกแต่งปืนเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าเราจะลบจุดอ่อนก่อนแล้วค่อยเสริมจุดแข็งนั่นเองนะครับจุดอ่อนของปืนกระบอกนี้นะครับก็อย่างที่เราได้หาไปเมื่อกี้นะครับมี recoil แล้วก็มีระยะการยิงนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้จากการที่ไม่มี sight ฉะนั้นเลยเราต้องมาหา sight ใส่ให้มันด้วยนะครับผมมาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับมาแก้ vertical กันก่อน vertical recoil นั่นเองนะครับ มีอยู่ในใจอยู่ สาม ตัวนะครับก็จะมี Submit Vertical ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัว Danger Vertical ตัวนี้ ซึ่ง grip สองตัวนี้นะครับผมก็จะให้ผลคล้ายๆกันนะครับผมก็คือลดการวิ่งเร็วของเรานะครับก็ทำให้เราวิ่งช้าลงนั่นแหละ แล้วก็ลดอัตรา recoil ให้เราคุมเสถียรปืนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่มันลดเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ Submit Vertical ดูดู stat ดีๆนะครับอันนี้เป็น สามสิบสอง กับ ห้าสิบสาม นะครับแล้วก็ Danger Vertical เนี่ยก็จะเป็น สามสิบสาม กับ ห้าสิบสี่ ซึ่งผล สอง อย่างเนี่ยมันต่างกันแค่ หนึ่ง หน่วยเท่านั้น มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าต่อให้คุณใส่ Submit หรือว่าใส่ Danger เข้าไปเนี่ยมันก็มีผลคล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องราคานะครับ ราคา Submit Vertical เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย แล้วก็ Danger ก็ สี่ร้อย เหมือนกัน ซึ่งราคาเท่ากัน แต่ว่าผมอยากให้มองที่ความแตกต่างของรูปลักษณ์มากกว่า ซึ่งถ้าอยากได้ผลประโยชน์เยอะๆนะครับผมคุมแรงคุมแรงถีบเยอะๆเนี่ยไปที่ vertical ก็คือมันจะได้ grip ที่ยาวหน่อย ซึ่งมันดูไม่ค่อยสมส่วนสำหรับผมนะ แต่ว่ามันก็ ใช้งานอ่ะถ้าใช้งานอ่ะได้อยู่นะครับ แต่ว่า Danger Vertical ครับมันดูสวยกว่า แต่ว่า คุมแรง recoil ได้น้อยกว่าแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเลยผมจะเลือกเจ้าตัว Danger Vertical ตัวนี้ไปนะครับ เพราะว่ามันเท่กว่า <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> แค่นั้นเลยครับ ส่วน grip อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มี Night Vision หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นั่นเอง และยังปลดล็อก Night Vision ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ G Grip Light นะครับ ตัวสุดท้ายเลย ซึ่งตัวนี้นะครับลด Ergonomic เนี่ยพอๆกับไอตัว Sub Vertical แล้วก็ไอตัว Danger Sub เอ่อ Danger Vertical ด้วยนะครับผมตัวนี้อันนี้เป็น สามสิบสอง เนาะอันนี้เป็น สามสิบสาม แล้วก็ G Grip เนี่ยก็เป็น สามสิบสาม นะครับ ส่วนแรง recoil เนี่ย G Grip ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ Danger Vertical ห้าสิบสี่ นะ แล้วก็ Sub Vertical ห้าสิบสาม ซึ่งอ่ามันใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ เพียงแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแถมไฟฉายมาให้ด้วยนะครับ กด B เพื่อเปิดไฟฉายตรงนี้ได้ ซึ่งอ่ามันจะช่วยเล่นได้ดีมากนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ยังไม่มี Night Vision นั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันอ่าคือผมมี Night Vision แล้วไง ก็ไม่รู้จะติดไฟฉายเพิ่มไปทำไมนะครับ ผมก็เลยเลือกตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัว Danger Vertical ตัวนี้นะครับ สาเหตุก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันเท่กว่านะครับผม อ่ะ move มันสักหน่อยนะครับ มาประมาณตรงนี้ แล้วก็ไปดูที่บาเรลต่อเลยครับสำหรับลำกล้องปืนนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับ อย่าง Standard เนี่ยก็จะเป็นลำกล้องที่ยาว สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ Standard ที่ยาว สิบสาม นิ้ว ซึ่งสามารถเอาไปเล่นในที่แคบได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าติดตัว สิบสาม นิ้วไปเนี่ย แต่ว่าผมติดเป็นของเดิมไว้นะครับ เพราะว่าต้องการ damage เต็มๆ เอาไว้ฟาร์มระยะไกลนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะกับการเอาไปเล่น พี วี พี ก็ได้นะครับสำหรับลำกล้องสั้นนะ สิบสาม นิ้วนะครับ ส่วน สิบหก นิ้วเนี่ยก็เอาไว้ยิงระยะไกลนั่นเองนะครับ ผมก็ติดตัวเดิมไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เลเซอร์นะครับสามารถติดได้หรือว่าติดไฟฉายเพิ่มเติมได้ แต่ว่าผมขอไม่ติดละกัน เพราะว่ามันดูเทอะทะเกินไปนะครับสำหรับต่อไปนะครับมาดูที่ magazine นะครับ magazine เนี่ยเมื่อก่อนมันมี ยี่สิบห้า นัดนะครับ แต่ว่ามันถูกได้เอาออกจากเกมไปนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมันน่าจะโกงเกินไปนะครับ ที่ที่กระสุนมันเยอะนะและ damage มันก็แรงด้วยนะครับอ่าแต่ว่าผมมีผมมีบางอย่างที่จะให้คุณดูนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ตอนนี้สำหรับในส่วนต่อไปนะครับพานท้ายนะครับพานท้ายมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ standard ปกติเลยนะครับ เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่สามารถเลือกติดได้ท่านผู้ชมสามารถเลือกติดได้ตามใจชอบเลยก็คือ ไซส์ของปืนนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับตัวไซส์ของปืนนะครับก็สามารถเลือกติดได้ตามถนัดเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะถนัดแบบ คูณหนึ่งไหมอย่าง Reflex เอ่อ Reflex ตัวนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะมากนะครับ เพราะว่าไซส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็น dot ธรรมดานะครับ ซึ่งเคลียร์มากในการเล่น พี วี พี นะครับหรือว่าเอาไว้สู้ในระยะประชิดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้อ่า Reflex เลยนะครับ ตัว สองร้อย น่าสนใจเป็นตัวที่น่าสนใจอ่าหลายๆคนอาจจะถนัดคูณแปดไหมแต่ว่าผมขอผ่านดีกว่าสำหรับคูณแปดเนี่ย อันนี้มันติดเป็น sniper เลยครับ สำหรับการรีวิวนี้นะครับผมจะขอใช้เป็นตัว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเป็น เอ คอก คูณสี่นั่นเองเพื่อการมองเป้าแล้วก็มองกระสุนกลุ่มกระสุนเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่าทุกคนสามารถเลือกติดได้ตามถนัดเลยนะครับติดเป็นตัว holographic ก็ได้นะครับอันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะผมแต่งปืนประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบปืนกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าผลที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม let's go ไปเอาละครับและหลังจากที่เราแต่งปืนเสร็จนะครับเราก็กลับมาสู่สนามยิงปืนกันอีกรอบหนึ่งนะครับและนี่คือโฉมหน้า SCAR-H หลังจากที่เราแต่งแล้วนั่นเองนะครับบอกเลยว่าหล่อเฟี้ยวมากนะครับผมและก็สังเกตได้ว่าเนี่ยการวิ่งมันไม่ได้น่าเกลียดเลยครับมันเร็วมากๆแล้วก็มันเหมือนแบบไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยนั่นเองนะครับผมจริงๆก็คือสามารถลด ergonomic มากกว่านี้ได้อีกนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเคนะครับหลังจากที่เราแต่งปืนเสร็จแล้วมันเป็นธรรมเนียมว่าเราจะต้องมาทดสอบกันก่อนนะครับการทดสอบก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยก็คือยิงแบบ hip fire แล้วก็การประทับปืนนั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะครับ hip fire อืม <coughs> มันต้องแบบนี้ดิวะเนี่ยสังเกตดูวงกระสุนเนี่ยแบบเป็นกลมๆแบบเป็นก้อนๆเลยนะครับผมสุดยอดมากๆต่อไปนะครับเป็นการ เล็งนะครับผมเล็งแล้วก็ยิงนั่นเองนะครับเริ่มเอาลืมโหลดกระสุนแป๊บ โอเค เริ่มกันเลย อืม เป็นอ่าผมยังสัมผัสได้ถึงความดีดที่แบบแนวตั้งนะครับแต่ว่ามันก็ยังควบคุมได้นะครับผมสภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะระยะไกลออกไปหน่อยนะครับ hip fire อืมแรกๆเนี่ยอาจจะกระทุ้งขึ้นมาหน่อยนะครับอันนั้นน่าจะเป็นความผิดพลาดของผมเองแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยกระสุนเกาะกลุ่มกันมากๆเลยนะครับการทดสอบต่อไปเริ่มได้ เป็นการประทับปืนนะครับเข้าร่องไหลนั่นเองนะครับแล้วก็ยิงขึ้นไป อืม โอ้ยคุมยากเว้ยเออแต่ว่ามันก็คุมยากเป็นทุนเดิมของมันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันมันมันเห็นได้ชัดมากเลยก็คือกระสุนเรามันเกาะกลุ่มเป็นกลมๆกันเกือบทุกเป้าเลยมั้งเนี่ยเป้าต่อไปนะครับ hip fire โอ้โหอันนี้ <laughs> ระยะนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งต้องถึงกับเดินไปดู นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนี่ครับสภาพมันก็จะเป็นแบบนี้เลยบอกได้เลยว่าอ่านี่ไม่ใช่ระยะของ SCAR-H แบบแท้จริงเลยนะครับผมสำหรับการยิงแบบ Full Auto นั่นเองนะครับแต่ว่ายิงแบบเป็น semi เนี่ยก็ได้อยู่นั่นเองนะครับการทดสอบต่อไป ไม่ได้ต่างอะไรกัน นะครับไม่ได้ต่างอะไรจาก hip fire นะครับผมก็มันมันไม่ใช่ระยะของมันแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือระยะของ sniper นะครับผมแต่ว่าเอ่อเราเรากระสุนหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรีตัวละครแป๊บหนึ่งเอาละครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบยิงในระยะสุดท้ายนั่นเองซึ่งเป็นระยะของ sniper และไกลมากๆซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ระยะของเราแต่เราก็จะทดสอบมันนะครับผมไป hip fire อือหือ <laughs> เรียกได้ว่าก็ยังเด้งอยู่นะครับนี่กลุ่มกระสุนก็จะเป็นแบบนี้อุ้ยได้อยู่ได้อยู่มันเป็นกลุ่มใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วค่อยๆตีวงกว้างออกไปนั่นเองนะครับถือว่าใช้ได้ไอ้รอบที่แล้วแม่งขึ้นไปข้างบน <laughs> ขึ้นไปโดนกระสอบทรายข้างบนนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคุมปืนได้ดีกว่าเดิมมากๆเลยต่อไปนะครับ อืม เฮ้ยอันนี้อันนี้มีเด้งอันนี้มีเด้งขึ้นข้างบนฮะ โอเคอันนี้มีเด้งขึ้นข้างบนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นวงๆนะครับแต่ว่ามันเป็นวงใหญ่มากๆเลยซึ่งแน่นอนฮะ ถ้าเรายิงแบบว่าเป็น semi อ่ะแบบแบบอย่างเงี้ย เออมันมันก็ได้ไงคือปกติเนี่ยเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราไม่ได้ยิงแบบ full auto อยู่แล้วใช่ไหมนอกจากมันจะโถมมาเยอะๆปกติแล้วนะครับเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราก็ยิงแบบ semi แบบนี้อยู่แล้วฉะนั้นเลยอ่าถ้าเราเอาไปใช้งานจริงเนี่ยไม่มีปัญหาครับเรื่องระยะแบบนี้ และสำหรับการทดสอบสุดท้ายจะเป็นการจำลองการทำภารกิจของปืน SCAR-H นั่นเองนะครับผมก็พยายามจะทำให้มันเป็นธรรมเนียมนะครับว่าการทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยเราจะไม่อิงทฤษฎีแบบโดดๆนะครับเราจะมีการปฏิบัติกันด้วยนะครับโดยสนามการทดลองแห่งนี้นะครับผมสร้างมาเพื่อการทดสอบปืนโดยเฉพาะนั่นเองในนี้เนี่ยจะบรรจุศัตรูเป็นจำนวนมากซึ่งปืนแต่ละกระบอกจะมีวิธีการรับมือศัตรูแต่ละประเภทอย่างไรต้องไปติดตามรับชมกันได้เลย Let's go มาครับตอนนี้ผมก็เริ่มภารกิจเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเช็คทีละมุมครับโอเคตรงนี้มี โอเคยิงก่อนโดนหัวนัดเดียวตายนะครับปืนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่อง damage แรงมากๆนี่ไงเรียบร้อยโอ้ขวาตัวหนึ่งครับขวาตัวหนึ่ง อืมอันนี้เป็นการยิงระยะปกตินะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการยิงในระยะประชิดนั่นเองนะครับว่าเราสู้กับศัตรูแบบไหน ซึ่งขอฮิวก่อน โอเคครับฮิวเป็นที่เรียบร้อยวิ่งฉีกออกมาและจังหวะนี้เอียงซ้ายหนึ่งทียิงหนึ่งนัดเรียบร้อยครับต่อไปศัตรูต่อไปอันนี้ตัวพิเศษไม่หวั่นแน่นอนแล้วก็ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับระยะประชิดไม่มีปัญหา มีปัญหาแต่ระยะไกลขวาไม่มีเช็คข้างหน้ามีหนึ่งตัว ยิงไปหนึ่งที ทางนี้หนึ่งตัวโอเคครับผม reload กระสุนข้างหน้าศัตรูจำนวนมากในระยะของไรเฟิลนั่นเองยิงหนึ่งนัด ข้างหน้าหนึ่งนัดตรงนี้สองสามนัดโอเคหนึ่งนัดไม่โดนซ้ำอีกทีหนึ่งโอเค ข้างหน้าตรงนี้มีไหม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 ผมไม่เห็นศัตรูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวขอฮิวก่อน บอกได้เลยว่าการทำภารกิจของปืนนี้เนี่ยสุดยอดมากๆครับถึงแม้ว่าเราจะยิงมันไม่โดนเนี่ยแต่ว่าเราย้ำแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนั่นเองก่อนที่เราจะไปทำภารกิจต่อร่างกายต้องพร้อม และฮิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหยิบปืนของคุณขึ้นมาเรามีงานต้องทำกันตรงนี้เห็นหนึ่งตัวยิงไปหนึ่งทีอาจจะมีลิ้นพันบ้างนะครับผมต้องขอไป <laughs> อันนี้ต้องอันนี้มันลิ้นพันเป็น skill เฉพาะตัวนะครับข้างหน้านี้ศัตรูเยอะจำนวนมากแน่นอนและเป็น ระยะของ sniper ซึ่งผมจะยิงตรงนี้ หนึ่งนัดครับไม่มีปัญหาตัวพิเศษตัวพิเศษสองนัดสามนัดโอเคตัวพิเศษสามนัดครับผมแล้วก็ sniper ยิงมันก่อนเลยตรงนี้ก็ตัวพิเศษเหมือนกันครับยิงไปประมาณสามนัด แล้วก็ตรงนี้ตัวปกติโอเคสวยบอกได้เลยว่าถ้ายิงหัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยต่อให้ศัตรูมากันเป็นร้อยเนี่ยถ้าถ้ากระสุนเราเหลือนะครับผมร้อยนัดก็จบได้นะครับ <laughs> มันมันมันง่ายดายขนาดนั้นเลยนั่นเองนะครับโอเค ตรงนี้เป็นเขาวงกตไหมถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ได้มาเล่นนานละโอเคยิงไปครับเมื่อกี้ยิงฉลับโดนตัวนิดหน่อยแต่ว่าแก้สถานการณ์ได้อยู่ตรงนี้ป้อมครับโอเค หันหน้าไปทางไหนน่ะเฝ้าเวรยามมันต้องเข้าต้องเฝ้าให้ถูกทางด้วยดิวะตรงนี้ครับหนึ่งทีตรงนี้หนึ่งที โอ้โหเก็บเรียบตรงนี้หนึ่งที เรียบร้อยภารกิจลุล่วงแบบไม่ต้องเปลี่ยนเป็นปืนพกแต่อย่างใดให้ตายเอาปืนพกมาทำไมเนี่ยโยนทิ้งไปเถอะโอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวปืน SCAR-H นะครับผมหนึ่งในปืนไรเฟิลที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมและก็เรารีวิวทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับปืน SCAR-H ในเกม Blackhawk Rescue Mission ไฟว์ ไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าใครชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกด Like ถ้าอยากติดตามต่ออย่าลืมกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับเพราะว่าช่องเราเป็นช่องเล็กนะครับผมและเราต้องการเดินทางอีกยาวไกลนะครับผมใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าเกมอะไรหรือว่า live stream อะไรนะครับก็สามารถแวะมาเล่นด้วยกันหรือว่ามาดูกันได้นะครับผมสำหรับในคลิปในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหาย แล้วเจอกันบ๊ายบาย